ต้องยอมรับว่าชลบุรีระยองนี่เป็นถิ่นของเขาจริงๆนะครับสำหรับพี่นกหรือว่ารู้จักกันในนามแม่ฮักชลบุรีเวลาอุ๋งอิ๋งไปเยือนทีไรก็มักจะมีสิ่งของนำมาเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดรอบนี้ก็เช่นกันครับเป็นชุดสวยๆสีสันสดใสตามสไตล์พี่นกงานนี้ทำเอาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยิ้มไม่หุบเลยละครับ
ว้า มา กับสสสไตล์แม่นกต้องเป็นประมาณนี้ หวานแบบ หวานหวานเลยอ่ะ ว้า เซอร์ไพรส์มากเลยอุ๋งอิงเป็นคนอ่านแชทเอง
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับมาว่ากันด้วยเรื่องแม่ฮักเนาะมันก็จะมีในโซนของแต่ละพื้นที่อะไรประมาณนี้เป็นถิ่นใครถิ่นมันถิ่นเขาถิ่นเราอะไรประมาณนั้นสุดท้ายก็มีหัวใจเดียวกันนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันนั่นแหละครับว่ากันด้วยเรื่องชลบุรีระยองเนาะอาจจะมีแม่ฮักหลายๆคนแต่ที่นั่นรู้จักกันแบบว่าผ่านหน้าผ่านตาแล้วก็ได้เห็นกันสนิทชิดเชื้อกันเนี่ยก็จะมีพี่นกนี่แหละครับก็หลายๆรอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยกันก็จะได้เห็นบรรยากาศที่พี่นกเนี่ยได้มีโอกาสนำของขวัญนำสิ่งของหรือว่านำมาลัยน้ำใจไปมอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บ่อยครั้งและก็ตลอดมาต่อเนื่องกันมาเลยทีเดียวเอาจริงๆอ่ะนนรู้จักกับพี่นกมานี่ก็เกือบเกือบปีแล้วเหมือนกันที่ได้มาสัมผัสแล้วก็ได้มารู้จักกันเนี่ยก็เห็นพี่นกเนี่ยซื้อชุดมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายชุดแล้วแล้วก็ต่อเนื่องกันมาก็คือชุดสไตล์เนี้ยสองชุดแล้วเช่นกันก็คือชุดก่อนหน้านี้เป็นชุดสไตล์แบบสีอะไรอ่ะสียูนิคอร์นเหรอเป็นม้ายูนิคอร์น แล้วก็มารอบนี้เป็นสีฟ้าสีสันสดใสตามสไตล์พี่นกนั่นแหละครับก็อย่างว่าแหละอย่างที่น่อนบอกไปเกริ่นไปว่า ถิ่นใครถิ่นมันจริงๆชลบุรีระยองต้องยกให้เขาจริงๆนะก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งแม่ฮักที่ต้องใช้คำว่าไปไหนถึงไหนถึงกันกันเลยทีเดียวหรือแม้กระทั่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจัดงานใหญ่ที่บ้านหนองคูอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าพี่นกว่างแกก็ไปเอาจริงๆแกว่างที่ไหนแกก็ไปที่นั่นแหละไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ระยองชลบุรีหรอกขนาดกรุงเทพนวนครหรือแม้กระทั่งกินซ่ารังสิตอะไรอย่างเงี้ยก็เจอผ่านหน้าผ่านตากับแกอยู่ตลอดก็จะเป็นอีกหนึ่งแม่ฮักที่เรียกได้ว่า มีของมาเซอร์ไพรส์ให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอยู่ตลอดเช่นกัน มันก็เลยเป็นภาพบรรยากาศที่ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยมองแล้วเห็นแล้วก็รู้สึกอบอุ่นตามอบอุ่นใจตามไปด้วยนะ เอาจริงๆบางคนก็อาจจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์ แต่ว่าก็ได้เห็นก็ได้เข้ามาชมชื่นชม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอะไรประมาณนี้หรือว่าบางคนก็มีกำลังทรัพย์ ก็ให้มาลัยน้ำใจก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละบุคคล ซึ่งพี่นกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างที่จะมีกำลังทรัพย์หรือไม่ <laughs> เราก็ไม่รู้หรอกลึกตื้นหนาบาง แต่เรารู้สึกว่าแกเป็นคนที่รักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆคนหนึ่งเช่นกัน เพราะว่าเวลาไปเจอหน้างานทีไรก็มักจะมีสิ่งของมาให้อยู่ตลอดเวลาเป็นภาพความน่ารักที่เกิดขึ้น แล้วแกน่ะชอบเวลาเจอนอนทีไรแกชอบเลี้ยงเบียร์นั่นไม่ชอบเลยอ่ะ <laughs> มันเมา <laughs> แซวเล่นครับ เป็นเรื่องที่สนิทเชื้อกัน แล้วก็อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อย่างเช่นแม่ฮักบุรีรัมย์อะไรประมาณนี้พ่อฮักสกลนครอะไรประมาณนี้แล้วก็เนี่ยเตรียมเดี๋ยวเตรียมดูขึ้นเหนือนะมันจะมีเชียงใหม่ลำปางเชียงรายอะไรประมาณนี้เราจะได้ดูพวกแม่ฮักเชียงราย อย่าให้น้อยหน้านะครับถ้าอุ๋งอิ๋งมันแพงไปเยือนขนาดนี้แล้วมันก็จะเห็นภาพบรรยากาศบางคนก็อยู่ในถิ่นใครถิ่นมันอย่างเปรียบเทียบเลยมาลัยเจ็ดสองบางคนไม่ได้อยู่ในโซนที่อุ๋งอิ๋งมันแพงจะเดินทางไปแสดงก็โอนมาลัยน้ำใจมาเป็นมาลัยออนไลน์แต่ว่าโซนไหนที่อุ๋งอิ๋งมันแพงไปทำการแสดงก็จะเก็บไว้ให้ก็จะเห็นพ่อฮักแม่ฮักหลายๆคนก็เอามาลัยน้ำใจมาให้ก็เอาสิ่งของมาให้อะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นภาพบรรยากาศเอาจริงๆแล้วก็คือทุกคนนั่นแหละแม่ฮักพ่อฮักใครหลายๆคนที่ทั้งเปย์ทั้งไม่เปย์ทั้งมาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมชมคลิปเนี่ยเอาจริงๆก็คือหนึ่งเดียวในใจก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีหัวใจที่จะรักอุ๋งอิ๋งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็คงไม่ได้มีการเฟ้นหาคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาดูจนมาเจอจนมารู้จักกันอะไรขนาดนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นคนที่มีกำลังทรัพย์เป็นคนที่มีหัวใจเดียวกันหรือว่าเป็นคนที่รักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสุดท้ายแล้วภาพรวมก็คือนี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำให้พวกเราได้มารู้จักกันแม่ฮักมุมนั้นมุมนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นเป็นภาพบรรยากาศที่สะท้อน ผ่านเรื่องราวต่างๆตลอดระยะเวลาสามปีหลายๆคนก็ยังคงอยู่หลายๆคนก็มีหน้าที่การงานที่จะต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ยหลายๆคนก็ถามถึงแม่ฮักบุรีรัมย์ว่าไปไหนมาไหนนู่นนี่นั่นแม่หน่อยก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าก็ยังคอหากันอยู่ปกตินั่นแหละแต่ว่าแกก็เปิดร้านกาแฟแล้วก็เรื่องแม่ด้วยแม่ป่วยอะไรประมาณเนี้ยหากพูดถึงเรื่องชุดหวือหวาสุดๆเลยก็อีกคนนึงนะบ่าวใต้พ่อพ่อบ่าวใต้เนี่ยก็เป็นพนักงาน ใช้คำว่าเป็นพนักงาน ไอ ที ของโรงแรมดัง ย่านพระรามเก้านี่ฟอร์จูนแถวๆนั้นแหละโรงแรมนั้นใหญ่มากห้าดาวก็จะบอกว่าเปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นชุดสวยๆอีกแล้วที่เห็นกันผ่านหน้าผ่านตาแล้วก็รู้จักกันนะมี พี่บ่าวใต้แล้วก็พี่นกนี่แหละแล้วก็พี่อะไรอ่ะ พี่ พี่ตุ๊กตา ที่อยู่ศรีสะเกษเป็นบ้านฮักเด็กหญิงอันนั้นก็จะมีชุดมาหาสวยๆมาให้ตลอดเวลาเนี่ยมันก็เป็นความรักความเอ็นดูที่อยู่แต่ละหย่อมย่าอยู่แต่ละพื้นที่ถ้าไปศรีสะเกษก็จะเป็นพี่ตุ๊กตาเนาะหมายถึงว่าทีมแม่ฮักถ้าไปอุบลก็จะเป็นบ้านฮักสายอุบลอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าถ้าจะไปแบบฝั่งกรุงเทพมหานครก็จะเป็นอ่ะโอเคยอมรับว่ามังสโลนี่ไม่เคยพลาดจริงๆแล้วก็จะมีอีกหลายๆคนที่เป็นบ้านฮักอุ๋งอิงบ้านโฮมฮักนู่นนี่นั่นที่มาโฮมล้อมมา พบปะสังสรรค์มาพูดคุยกันตามสไตล์แบบพี่ฮักพ่อฮักแม่ฮักแล้วก็บ้านฮักต่างๆที่มีหัวใจดวงเดียวกันนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมันก็เลยเป็นภาพบรรยากาศที่อยากจะหยิบยกมาเล่าเป็นอีกหนึ่งตัวตั้งตัวตีเป็นอีกหนึ่งบุคลากรที่เป็น เอฟ ซี มีคุณภาพนี่เอาจริงๆแกก็เป็นคนน่ารักของแกโดยพื้นฐานอยู่แล้วแล้วนั่นก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับพี่นกเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแกเป็นคนที่น่ารักโดยพื้นฐานอยู่แล้วทั้งอุปนิสัยการพูดการจาอะไรประมาณนี้แล้วก็เวลาแซวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะมีความน่ารักกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งมาชลบุรีระยองเนี่ยแกไม่พลาด ไม่เคยพลาด <laughs> แล้วไม่รู้ว่าเคยพลาดหรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะได้เห็นผ่านหน้าจอช่องเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official เสี่ยนนท์เสี่ยบอสโจอย่างเงี้ยช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าช่องต่างๆที่ถ่ายอยู่ด้านหลังเวทีก็จะได้เห็นพี่นกนี่แหละหรือว่ารู้จักกันในนามแม่ฮักชลบุรีนี่แหละที่จะมาแบบรู้จักกัน ผ่านหน้าจอแล้วก็ รู้จักกันในนามของบ้านฮักต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะหยิบยกมาสะท้อนหยิบยกมาบอกกล่าวเล่าเรื่องกันในสไตล์ของพี่ฮักนะหมายถึงว่าวันนี้ก็ไม่ได้ไปเพราะว่าอะไรรู้ไหม พรุ่งนี้ทำงานแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะต้องตามพรรคการเมืองนู่นนี่นั่นอีกหลายประเด็นหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยก็ส่งกำลังใจไปกันทีมพ่อฮักมังสโลหลายๆคนก็ไปพี่ออฟพี่วุฒิพี่ยุทธแล้วก็พี่พรชัยอะไรอย่างเงี้ยแม่ปองอะไรประมาณนี้ก็เดินทางไปก็ส่งกำลังใจให้กันไปส่วนนั่นก็ติดตามไลฟ์สดกันอยู่ก็คือวันนี้อุ๋งอิ๋งมันแพงจัดหนักจัดเต็มมากร้องประมาณสิบเพลงได้มั้งแล้วก็ปิดหัวปิดท้ายเลย เพลงจากใจรัตนาพรเพลงรัตนาพรบอลแฟนได้ฟังอยู่ในรีมิกเดียวกันใช้คำว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาสองวันคุ้มทุกคนก็คือไม่ได้ไปก็ได้นั่งดูบรรยากาศแบบนี้ได้เห็นภาพเสียงชัดเจนแบบนี้มันก็มีความสุขแล้วละครับสำหรับชีวิตอย่างเราๆอะไรอย่างเงี้ยสายหมอสายหมอ <laughs> โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับอยากจะหยิบยกเรื่องราวของแม่ฮักคนหนึ่งนั่นแหละอักษรย่อพี่หนูนกเนาะหรือว่าแม่ฮักชลบุรีนั่นแหละมาเล่าสู่กันฟังเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มองแล้วดูแล้วมีความใจฟูมีความประทับใจส่วนตัวก็เลยพี่ฮักนักข่าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะหยิบยกมาเล่ากัน หากใครชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันทำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิงวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ